กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง ทรุดหนัก รัฐบาลเตรียมสั่งลดราคาแก๊สโซฮอล์ 91 ถึง 2.50 บาท กลางความตึงเครียดจากสงคราม อิสราเอล-ฮามาส ที่มีโอกาสทำให้ราคาน้ำมันดิบระเบิดสู่ 150 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ประเทศไทยยังเผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจและสังคมจากการลดภาษีน้ำมัน เพื่อบรรเทาค่าครองชีพประชาชนทำให้รายได้จากภาษีน้ำมันลดลงถึง 23.38% หรือประมาณ 3.9 หมื่นล้านบาท เมื่อเทียบกับปีงบประมาณ 2565 ท่ามกลางเรื่องราวดังกล่าว รัฐบาล เศรษฐา ทวีสิน ได้มีมาตรการลดราคาน้ำมันดีเซลลงสู่ 30 บาทต่อลิตร เพื่อรองรับความยากลำบากของประชาชน และล่าสุดยังมีข่าวว่ารัฐบาลกำลังเตรียมปรับลดราคาแก๊สโซฮอล์ 91 อีก 2.50 บาทต่อลิตร ซึ่งจะมีผลหลังเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 31 ตุลาคม 2566 ทางกระทรวงพลังงานกำลังวิจัยและปรับปรุงโครงสร้างราคาน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์มากขึ้น โดยยังคงรักษาความยั่งยืนในระยะยาว